สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูในโครงการ 55+5 นวัตกรศึกษาศาสตร์ ระยะที่ 4 ที่เคารพทุกท่านครับ กับผมคุณครูธีรวัฒน์ทองเสนอครับ ครูขวัญศิษย์ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ปี 2560 ครูโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลาครับ นวัตกรรมที่กระผมได้ดำเนินการพัฒนานักเรียน มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2542 มาจนถึงปัจจุบัน ผมเรียกนวัตกรรมนี้ว่า Fast Math คิดเลขเร็วยกกำลังสองครับ Fast Math เกิดขึ้นได้อย่างไร เดินทางมาถึง ปัจจุบันนี้ได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่านติดตามครับ สำหรับจุดเริ่มต้นของการคิดเลขเร็วนะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ผมชอบดูรายการ ที่มีชื่อว่ารายการ IQ 180 นะครับทางทีวีมากตอนนั้นนะครับ พบว่า ผมไม่สามารถที่จะคิดคำนวณทันเพื่อนๆในตอนนั้นนะครับ ที่แข่งขันในรายการทีวี จนมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมี จุดอ่อนในเรื่องของการคิดคำนวณเป็นอย่างมากนะครับ จนเมื่อเริ่มทำงานก็พบว่า ในปี 2542 เนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้จริงๆ ในเรื่องของเทคนิคการคิดคำนวณที่เรียกว่า MGIQ 180 นะครับทำให้เรามีความสามารถในการคิดคำนวณในเรื่องของการตั้งโจทย์ 5 ตัว โดยใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหารเข้ามาใช้นะครับ แล้วก็คำตอบไม่เกิน 2 หลักดังภาพบนหน้าจอที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็สามารถคิดคำนวณได้ทันภายในไม่เกิน 30 วินาทีครับ หลังจากเรียนรู้เนี่ยผมก็เริ่มฝึกนักเรียนตั้งแต่ปี 42 43 ปี 43 เนี่ย ได้มีการจัดการแข่งขันทั้งระดับอำเภอนะครับ แล้วก็ระดับจังหวัดในภาพเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน ชิงถ้วยในระดับจังหวัดสงขลานะครับ ก็น้องจุ๊บแจงกับคุณหมอออมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ได้ที่ 1 ไปจากโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์นะครับ นี่เป็นการแข่งขันแมตช์แรกที่สำคัญนะครับในระดับจังหวัดสงขลา หลังจากนั้นก็เกิด story ขึ้นมามากมายนะครับ ก็เกิดชีวิตน้องเบิร์ตขึ้นมา น้องเบิร์ตเป็นเด็กที่ย้ายมาจากโรงเรียนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเด็กที่เรียนอ่อนมากและผมก็รับมาในตอนป .5 หลังจากนั้นก็เริ่มฝึกฝนเขานะครับในการแข่งขันในระดับอำเภอเขาสามารถที่จะคว้ารางวัลอันดับที่3ของอำเภอนาทวีได้นะครับหลังจากนั้นก็เข้าร่วมการแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นนะครับจนประสบความสำเร็จครับ เมื่อสักครู่ผมกล่าวถึงน้องเบิร์ตนะครับน้องเบิร์ตก็คือเด็กตัวอ้วนๆนะครับที่อยู่ในภาพนี้นะครับ นะตัวอ้วนๆที่สุดนะครับนั่นคือน้องเบิร์ตที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ชิงถ้วย พระราชทานในระดับภาคใต้นะครับมีการแข่งขันทั้งประเภทบุคคล และก็ประเภททีม5คนนะครับปรากฏว่า ทีมของโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์ก็สามารถที่จะคว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานมาได้พร้อมด้วยรางวัลชนะเลิศประเภทบุคคลข้างบนก็จะเป็นน้องมูนะครับตัวเล็กๆนะครับก็รับถ้วยนะครับแล้วก็น้องเบิร์ตนะครับก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2หรือได้รับรางวัลอันดับ3มาซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของน้องมากในขณะนั้นนะครับ เมื่อปี 2560 คุณครู ได้มีโอกาส ถูกนำเสนอชื่อเข้า ประกวดใน การประกวดในโครงการ คุณครู มูลนิธิรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะครับเมื่อปี 60 แล้วก็ได้รับรางวัล เป็นคุณครูขวัญศิษย์ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในปีเดียวกันก็คือปี 60 นะครับ เมื่อคุณครูได้รับรางวัลแล้วนะครับก็ทำโครงการเครือข่ายขยายผลในเรื่องของการคิดเลขเร็วนะครับโดยตั้งชื่อโครงการว่าโครงการการพัฒนาจิตคู่คิดคำนวณนะครับ MGIQ 180 นะครับเป็นการแข่งขันในกลุ่ม การศึกษาเอกชนที่เรียกว่ากลุ่มเบญจมิตรของจังหวัดสงขลานะครับประกอบไปด้วย6โรงเรียนด้วยกันนะครับ หลังจากจบรายการดังกล่าวนะครับจึงกำเนิด การคิดเลขเร็วที่เรียกว่า Fast Math คิดเลขเร็วยกกำลังสองขึ้นมานะครับโดยการจัดอบรมคุณครูเอกชนและคุณครูที่สนใจในระดับจังหวัดสงขลานะครับร่วม100คน จัดที่มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลานะครับในปีนั้นโดยคุณครูได้จัดทำคู่มือการจัดอบรม Fast Math คิดเลขเร็วยกกำลังสองเพื่อความสะดวกในการเรียนรู้ของคุณครูและเด็กๆโดยการฝึกอบรมจะเน้นออกเป็น2ส่วนที่สำคัญก็คือการฝึกทักษะการคิดเลขเร็ว กับการฝึกการพัฒนาจิตเพื่อใช้ในการ ทำให้เด็กๆและคุณครูเนี่ยเกิดสมาธิเกิดสติในการคิดเลขเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพนะพร้อมในการคิดคำนวณขณะนั้นก็จะมีรายการแข่งขันอีกหนึ่งรายการนะครับก็คือการแข่งขันในระดับภาคใต้ ที่โรงเรียนศรีนคร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก็มีการแข่งขันทั้งประเภททีมประเภทบุคคลนะครับปรากฏว่า ทางเด็กๆของโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์ก็ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็คือได้แชมป์ในประเภทบุคคล ในประเภททีมนะครับ แล้วก็กวาดรางวัลคะแนนรวมมาประมาณเป็น 10 รางวัลนะฮะ10 กว่ารางวัลด้วยซ้ำนะครับ ในปีนั้นก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในการจัดแข่งขันในระดับภาคใต้ หลังจากนั้นเมื่อประมาณปี 2562 นะครับ ตัวผมเอง กับทางโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ ก็ได้จัดการแข่งขัน ร่วมกับทางสำนักงานการศึกษาเอกชน จังหวัดสงขลานะครับ เป็นการชิงถ้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ มีการแข่งขันออกเป็น 3 ระดับด้วยกันก็คือระดับประถมต้น นะครับ ระดับประถมปลาย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ มีการแข่งขันทั้งประเภททีม และประเภทบุคคลนะครับ มีนักเรียนเข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ 400 คนนะครับ จัดการแข่งขันที่ โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับในปี 62 นะครับ ผลปรากฏว่า เด็กๆก็ประสบความสำเร็จเหมือนเช่นเคยครับ แต่ในรอบนี้ก็มีการกระจายถ้วยรางวัลกัน เรียกว่าหลากหลายทีเดียวนะครับ เพราะว่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ แต่ละโรงเรียนก็ได้ฝึกฝนแล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ดังคลิปที่จั่วหัวเข้ามาตอนข้างต้นของคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดจากการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับสำหรับคลิปนี้ คงพอทำให้ทุกท่านเห็นภาพการเดินทางของนวัตกรรม Fast Math คิดเลขเร็วยกกำลังสองและโครงสร้างแรงบันดาลใจ และขอให้กำลังใจกับคุณครู ในโครงการ 55บวก5นวัตกรศึกษาศาสตร์ทุกท่านให้มีกำลังใจ ในการสร้างนวัตกรรมขับเคลื่อนการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับนักเรียนของคุณครูทุกท่าน ต่อไป ขอขอบคุณครับ